สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะฮะ อยู่กับเกมมือถือญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับผม Orphans Order นะครับ เกมแนว Turn-based RPG จาก DMMGames นะครับนี่
みなしごの仕事。
สาวๆเต็มเลยนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> โอเค เรามาดูระบบการเล่นกันเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะก็ไปมั่วกันเลยแล้วกัน
おかえりなさい、お父さん。
นะครับผม
今日は私がおそばにいますから。
นี่เป็นไง ดูจากตัวละครแม่
あ、久しぶりに
น่ารักไหมล่ะครับผมดูสิ
なーに疲れた顔してるの。パパちゃん。あら、
ลายทรงลายเส้น
お戻りでしたか。
คนนี้ใช้ได้นะ ฮึมฮ่ำกันเลยทีเดียว เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค อยู่ๆผมก็กดอะไรก็ไม่รู้อ๋อมาโดน formation นะจัดทีมครับผมอ่ะมาจัดทีมกันเลยแล้วกัน นะฮะก็มี อันนี้และมีหลายทีมให้ตั้งนะครับผมกดจิ้มเข้าไปฮะ แล้วก็เลือกตัวละครได้เลยนะครับ อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ
おかえりなさい。
อ่ะ มันมี auto ไหมแบบ สีแดงเนี้ยไม่มีใช่ไหม นะครับโอเคแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ต้องกดนะครับเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นบอสอะคล้ายๆบอส คล้ายๆท่า skill ของตัวเนี้ยมันจะออกมาโจมตีให้นะอันนี้เป็นตัวที่โจมตีเล่นปกตินะครับ พูดไม่ถูกช่างมันเถอะ <laughs> นี่เปลี่ยนตัวละคร โอเค แล้วก็มีอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นระบบ skill นะไม่มีอะไร ชึบ อันนี้คงเป็นการ save แผนแล้วมั้งครับ save แผนโหลดแผนนะไม่น่าจะมีอะไร โอเค อ่ะเซตทีมที่ดีที่สุดก็มีครับไอ้สีแดงๆด้านล่างเนี่ย ขวาล่าง นี่คือทีมที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ โอเคทีนี้เราไปที่ quest ครับผม ซ้ายล่างเลย นะมันจะเข้าสู่พวก side ไม่ใช่พวก story quest นะครับผมหลักๆนะแล้วก็มี training quest dungeon Raid battle นะครับ side story นะก็คิดว่าน่าจะเหมือนกัน การเล่นนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บางด่านนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อเรื่อง
ジャンヌに
นะครับใครอ่านญี่ปุ่นออกก็
冷た
อยากดูเนื้อเรื่องก็ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีให้ดูย้อนหลังหรือเปล่านะครับผม
ジャンあな
นี่เฮ้ยภาพสวยนะ
だけど
พวกตัวละครอะไรเงี้ยนะจาก DMM มานะก็ว่างั้น กด skip ไปเลยก็ได้ครับถ้าขี้เกียจดูนะ จัดมานี่อันนี้คือเป็นการต่อสู้แล้วนะครับก็จะมี skip แหละดูแล้วนะครับ แต่ว่าต้องปลดล็อกนิดหนึ่งนะครับผม โอเคเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ จัดไปครับผมอันนี้เหมือนเลือก ตัวละครมาช่วยเนาะ เลือกคนอื่นอะ ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> กดเข้าไปเลยครับตัวเกมมีทั้ง auto ด้วยนะ อ่ะตรงนี้ ผมไม่รู้คืออะไรเห็นคำว่า main ไหมแล้วก็ guest นะครับ อ๋อเหมือนเลือกตัวละครด้านหลังใช่ไหม อันนี้คือ ผู้เล่นคนอื่นที่เราเลือกมา ใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นของเราก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันครับมั่วอันนี้บอกเลย มีอะไรให้ดูมั่ง ระบบแพ้ทางโอเคประมาณนี้นะฮะลองเล่นดู แล้วก็ศัตรูที่ต้องเจอนะครับในแมตช์นี้นะครับกดปุ่มด้านล่างขวานะครับสีแดงแดงเนี่ยแดงๆเนี่ยประมาณนี้ <laughs> มา
戦うのは
โอเคมาละ
辛いことだよね。
ตัวเกมเป็นแนว Turn-based นะครับผมมี auto on นะครับแล้วก็ Full Auto นั่นก็คือใช้แบบนะโอเคใช้แบบเต็มที่นะฮะ มีคูณถึง3นะครับผมระบบความเร็วนะโอเค นี่ครับเรามาถึงครับเราเลือก คล้ายๆยังไงดี เราเลือกกดแต่ละตัวครับผมปุ๊บนะแล้วเลือก skill นะ เลือกโจมตีก่อนว่าจะโจมตีตัวไหน นะครับเห็นไหม แล้วก็เลือก skill ปุ๊บทีนี้มันก็จะไปที่ตัวเอง ใช้ท่านิดนึง ตัวนี้ยิงตัวที่2หน่อยไหม
てやるのだよ。
ถ้าเลือกผิดก็ ย้อนกลับได้นะมันมีย้อนกลับ อันนี้อะไรวะ ตั้งโลไปแล้วกัน ปึ๊บเสร็จแล้วกดปุ่มแดงๆตรงนี้ครับผมมันก็จะทำการเริ่ม battle กันนะ อะไรทำนองนี้ นี่เรา
吹っ飛ぶのだよ。
อุ้ยจ้ะ
足りない。
ตัดมาลูก
みんなあげるからね。
น้องนี่ buff เบิบอะไรนี่ว่า
ごめんなさいね。
เฮ้ยเจ๋งอะ ตัวนี้นักเวท
あなた倒すわ。
โอเคครับผมอะไรประมาณนี้นะเป็น wave เป็น wave ไปนะ เหมือนเดิมครับถ้าเรากดปุ๊บก็จะให้เลือก เนี่ยนี่คือการเล่นนะมาเข้าใจนะแล้วทีนี้มันจะมีเห็นไหม main กับ guest นะครับผมก็ กดไปเลยครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า มีตัวนี้ออกมาโจมตีครับผมเน่
了解です。
เป็นไง โอ้ภาพโคตรสวยเลย
ドーントレース
มาดี
全弾命中。
อะไรทำนองนี้คล้ายๆแบบ summon อะไรเงี้ยแบบพวก ดาวไม่ใช่ summon แต่มันคล้ายๆนะแล้วมันก็จะอยู่ยาวๆนะฮะ กดได้ไหม โอเค อันนี้ดู วัตชิวะ
覚悟しなさい。
ตัวนี้ อันนี้ wave skill น่าจะเป็น ulti นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ โอเคอันนี้น้อง buff เพื่อนๆใช่ไหม มาได้แล้วโจมตี จัดไปหนู
何が欲しいの？
นี่ แล้วก็
承知しました。
มา
ファイヤー。
โอ้ตัวนี้มันโจมตี auto นี่ว่าคล้ายๆมันเป็น summon แล้วกันมันจะลงมาแล้วก็น่าจะอยู่ตาม turn นะกี่ turn อะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้
全部吹っ飛ぶのだよ。
อัดบอลหนู นะ เป็นสายฮาเลมแน่นอนนะฮะรวบรวมสาวๆนะผมแล้วก็ ลุยดงลุยด่านอะไรทำนองนี้นะฮะ
ここにいてはいけませんよ。
<laughs> โอเค
あなたを倒す。
น่าจะเรียบร้อยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับระบบการเล่นของ Orphans Order นะครับ โอเค ทำนองนี้ไม่น่ายาก นี่ก็ได้รับของขวัญไปนะครับผมแล้วก็อันนี้เพิ่มเพื่อนนะเพื่อนที่เราแบบว่า เลือกมาตอนแรกนะครับผมก่อนที่จะเลย นะครับก็ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ตรงนั้นนะครับประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างเลยแล้วกันนะครับformat
おかえりなさい、父さん。
ดูไปแล้วนะครับผมก็อันที่3เลยแล้วกันครับ
今日は私がおそばにいますから、
อะไรเนี่ย
用事があれば。
ไม่รู้อ่านไม่ออกนชั่วอะไรสักอย่าง <laughs> มันคือการอัปเกรดตัวละครแน่เลยนะครับใช่แล้ว นะครับผมแล้วก็ มีอาวุธด้วยนะครับอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับกดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับการอัปเกรดตัวละคร ก็ มีอะไรก็อัพไป นะครับประมาณนี้นะครับตามสไตล์เกมญี่ปุ่นนะ
これ以上
ก็มีของอะไรให้นะครับแล้วก็เลือกให้เป็น
望んでいない。
ตัวหลักด้วยใช่ไหม นะครับแล้วก็มีการปลดล็อกอะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไร นะครับแต่ว่ามันต้องได้ status แน่นอนนะครับผมแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ อันนี้คือ คล้ายๆเป็น ability นะครับผม นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นตารางแบบนี้นะครับ แล้วกันนี้เป็นพวก skill แล้วก็ไม้ตายต่างๆนะฮะ ปุ่มพวกนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันอ้าวกดผิดออกเลย โอเค นะครับมี มันคิดตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ เข้าไปนะครับผม ไอ้ปุ่มแดงๆนี่ผมไม่รู้จริงๆนะมันคืออะไรนะครับ โอเคช่างมันละกันอันอื่นๆของ การอัพตัวละครอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอัพดวงอัพดาวนะ มันเห็นมันเป็นเศษอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะบอกได้ว่าหาได้ที่ไหนใช่ไหม นะครับแล้วก็เป็นสุดท้ายเป็นการอัพ skill ใช่ป่ะ ใช่ก็ต้องหาของพวกนี้แหละนะครับผม โอเคทำนองนี้ละกัน นะครับก็ดูนี่ดูได้นะแบบนี้เลย <coughs> แล้วก็อันนี้คืออะไร item คืออะไรวะ อ๋อนี่เข้ามาดูเข้ามาเล่น episode ของแต่ละตัวละครนะครับผม อ่ะลองให้ดูสักทีหนึ่งละกัน ก็จะเป็นเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่ ใช่ไหมอันนี้ก็ขี้เกียจ ดูนะครับแล้วก็อ่านไม่ออกด้วย อ่ะก็ต้องรอปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อะไรทำนองนี้แหละ อ่ะเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มันคือ episode ของแต่ละตัวละครนะครับตรงที่กดเมื่อกี้นะ อาจจะวนเข้ามาหน่อยนะเพราะว่าเขาอ่านไม่ออกนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้างนะน่าจะไม่มีแล้วมั้ง นะครับระบบการนับตัวละครนะ โอเค ประมาณนี้อ่ะต่อมาเป็น shop นะครับผม มีอะไรบ้าง shop
汚れた金貨を洗うならここさ。
ก็ร้านค้าทั่วไปนั่นแหละนะมีทั้งเศษใช่ไหม เศษตัวละครนะฮะ อาจจะเติมเงินนะอันนี้ไปเลือกดูเอาเองแล้วกันนะครับผม แล้วก็ มันน่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นต่อมาเป็นกาชาแล้วกันนะเปิดกาชาเกมนี้ฮะจะเป็นอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีให้เปิดไหมเนี่ยต้องถามก่อน เฮ้ยมันขึ้นว่า0นะครับแล้วก็จัดสิครับผมนี่เปิดกาชาเกมนี้ครับเป็นอย่างนี้ไป ช่วย ส่องแสงมาเลยทำไมไม่มีแบบสีแบบ
私の仕事
น่าสนใจมั้งวะ
は
ไม่ต้องสืบครับสาวๆทั้งนั้นเนี่ยอุ้มลูกมาด้วย
私の仕事は私の仕事は
เฮ้ยบาครี
盾を壊すこと。
เย็ดดู
あれは私は子供たちお任せ。園長。
อาหมดเลยบ้าบอ ผมนี่มาขึ้นเลย อุ้ยนี่สายเติมตังค์ว่ะ โอเค อ่ะเรามากดอันที่เราเปิดได้ดีกว่านะแต่เลือกตู้กันก่อน ก็เลือกตู้ที่ชอบแล้วกันนะครับชอบใครคนไหนก็จัดไปนะครับไม่รู้หรอกว่าใครเก่งไม่เก่งนะครับ ดูตามความหึ่มอย่างเดียวผมอะ <laughs> เอ้ยยังไงวะ 3,010 อันนี้10คืออะไร การันตี SR 1ตัวแน่ๆเลยเนี่ย อ่ะจัดมาครับผมค่อนข้างชอบนะครับชอบโทนสาย อุ๊ยมาว่ะ มันต้องมี SSR บ้างหรอวะ ไป นี่พอได้ SSR ก็จะแบบเปิดตัวอลังการนิดนึงโอ้ยน้องคนนี้ เฮ้ยได้อยู่ครับดูใช้ได้นะงานดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเค
俺の仕事は私の仕事は
เวอร์คิวรี่อีกแล้ว
計画を壊すこと。熊の仕事は私の仕事は、私の仕事、
ใช้ได้
夫にあげるも
แต่ละตัวละครนี่ภาพสวยที่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
よう。
อันนี้ต้อง
たとえ。
ยอมใจจริงๆนะครับผม โอเค SR ไป ไม่ต้องไว้ที่หลัง โอ้แม่ เราไปดูอื่นกันบ้างดีกว่า นะครับ อันนี้เป็น step นะ มันเขียนไว้ step ลองอันนี้ไหม 1,500 อะไร อ๋อ เป็นกาชาเติมเงินนี่หว่า โอเค โดดเข้าร้านกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าตู้ที่แบบ มันเพชรมันทำเหมือนกันไง <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าตู้ไหนเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 3,000 ที่เปิดได้ ลุย เป็นกาชาฟรีไง อะไรทำนองนี้ ไม่มี SSR ฮะ
私の仕
มีแต่ SR อย่างเดียว
事は敵を撃ち抜く。わしの仕事は
กดรัวๆเลยแล้วกันนะครับผม
私の仕事は死者をあるべき場所へ
โอ้น้องคนนี้ใช้ได้
私の仕事は
อ่ะ นี่ก็ใช้ได้
どんな
ใช้ได้ทุกตัวแหละ <laughs> โอเคครับผม
戦いは親父の役
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกาชาปองนะ
今度こそ。
เรียบร้อยครับผม ไป อันไหนที่ซ้ำเขาก็จะเป็นเศษให้เรานะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น episode นะครับ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครนะครับ เมื่อกี้นะ แต่ว่าเราอยู่ไหนอันนี้มั้ง profile list หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะ profile list เป็น เข้ามาดูนะครับผมสาวๆนะว่าเราแบบว่า มีใครอะไรยังไงบ้าง มันไม่มีเลื่อนซ้ายขวาใช่ไหม อันบนเป็น story นะครับเนี่ย story ของแต่ละตัวละครนะครับ แล้วก็มี story ของพวกนี้ด้วย นะครับ ก็อย่าลืม มาลงมาเอาเพชรนะครับผม เพราะว่าเข้ามาเล่นมันก็ได้เพชรนะครับ อะไรทำนองนี้แหละ โอเค แล้วก็อันนี้ มีเนื้อเรื่อง ให้ดูย้อนหลังนะครับ ก็ดีนะ อย่างว่ามันเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ ก็ควรจะต้องมี สมมตินี้ยังล็อกอยู่นะครับ ก็มาลองเล่นกันดูแล้วกัน นะฮะ มีอะไรอีก profile list อะไรเรามาดูก่อน เกมแนวนี้จริงไหมนะครับ แนวนี้จริงๆแหละ แนวหญิงอะอย่างเดียว <laughs> มีผู้ชายแน่นอน อันนี้เป็นตัวละครทั้งหมดนะครับ มีถึง140แบบด้วยกันนะครับ 140 คนแล้วกันเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันแต่ว่า เป็นการ์ดแบบ เป็นการ์ดหลายระดับหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ อ่ะโอเคมาดูทางฝั่งด้านนี้บ้างมีถึง45นะครับผม พวกคล้ายๆ summon แล้วกันเนี่ยเห็นไหม ภาพงามเลยงดงามมากนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ นะฮะ ลบอื่นต่อเลยมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับผม
おかえりなさい、父さん。
ก็จะเป็นพวก
今日は私がおそばにいますから。
เริ่มจากนี้ ที่ผมกดจิ้มลงไปนะครับ
おや？
เอาเป็นพวกกิจกรรมนะ
今日定常ミッションはこちらです。
หรือเป็นพวก quest อะไรพวกนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมาก
どれを確認します？定常ミッションはこちらです。
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นของสมบัตินะไม่ต้องกดให้ดูหรอกนะครับผมเป็นการรับเข้าไปรับ item แน่นอนนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับสำหรับแถวเล็กๆนะอันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็น dungeon นะครับ เดาเอานะเพราะว่า อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ามันมี normal hard แล้วก็ extra นะครับคาดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผม โอเค
おかえりなさい、父さん。
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคล้ายๆรูปอะไรไม่รู้นะครับในกองนาฬิกาหรือเปล่า อ๋อโอเคเป็นคล้ายๆร้านแรกอะไรสักอย่างหรือไม่ก็เป็นร้านค้า นะครับ เต็มเลย โอ้ใช้เงินที่ไหนซื้อเนี่ย ได้เหรอ กดไม่ได้ว่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มีร้านค้าให้ซื้อ ร้านค้าของ
おかえりなさい、
เหมือนจะเป็นพวกเศษนะครับประมาณนี้
父さん。今日 は私がおそばにいますから、
Story Quest อันเดียวกันเนาะอันนี้ยังล็อกอยู่นะครับ
用事があれば
แล้วก็ด้านบน
いつでも言ってくださいね。
รูปลูกศร
父さん、
สลับกันนะฮะ
お茶が入りましたよ。
คืออะไร
<laughs>
วะ
水の奇跡で家事をするのも
อ๋อก็ดูน้องเขานั่นเองไม่มีอะไร
随分と上達。
<laughs> ต่อมารูปลูกศรวนด้านขวาบนนะครับ ก็คือ เหมือนใส่ ใส่ให้ครบมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใส่ให้ครบเพื่ออะไรนะครับอาจจะเป็นการปรับ หน้าจอหรือเปล่าอ๋อนี่ไง
おかえり。
มาละ
奥さんはなーに疲れた。
โอเคประมาณนี้
パパちゃん。あら。
นะฮะแล้วก็ กดไปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นโอเคครับผมเป็นระบบเพื่อนนะ ก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นี่ มีคำขอนู่นนั่นนี่นะครับเราก็กดเพิ่มเพื่อน มาแล้วเพื่อนหนึ่งคนนะคิดว่าน่าจะ โอ้นี่ลบใช่ไหม โอเค ประมาณนี้เมื่อกี้ไปเผลอลบซะอย่างนั้น <laughs> ลบเพื่อนเฉยเลย นะครับ เอาเป็นว่าช่างมันละกัน
おかえり。
และการสุดท้ายนะครับ
みんな
รูปนี้นะครับผมไม่รู้คืออะไรนะแต่ว่ามันกดเข้าไปสู้อีกได้นะครับ
あなたの帰りを待っていたわ。私のことなどいいから、
ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกัน
声をかけに来てあげて。
นะครับส่วนแรง ทางด้านซ้ายบนนะครับก็จะน่าจะบอกพวกโปรไฟล์จริงด้วยเป็นบอกโปรไฟล์เรานะฮะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายนะจะเป็นเมนู ก็มีเยอะแยะนะครับผมก็มีแค่โปรไฟล์ ตรงนี้เหมือนเดิมก็คืออันเดิมนั่นแหละแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น option ใช่ไหม
おや、
ไม่ใช่
今日のミッションを確認しに来たんですか？
item ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นการย้าย ID นะ เนี่ยมันมี ID แล้วก็ให้ใส่ อะไรหรือเปล่านะครับไม่รู้นี่เดาเอานะครับ นี้ก็โหลด เพิ่มเติมได้นะครับผม ตรงนี้ ตรงแถวที่3อันที่2นะครับโหลดเพิ่มเติมได้นะ โอเค ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่านไม่ออกอยู่แล้ว <laughs> นะครับผมใครชอบแนวนี้นะครับชอบสะสมสาวๆนะครับผมจัดไปเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
おかえり。みんなあなたの帰りを待っていたわ。
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับ เกมนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ ไปละ